สวัสดีครับผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว Nissan Almera นะครับ เป็นปี 2012 นะครับเพื่อนๆ Nissan Almera นะ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้นะ นี่นะครับ สีสันถือว่าสวยนะ ใช้ได้ นี่นะครับ ถือว่าสวยเลยแหละ ผมจะขาย 99,000 ไป 99,000 ราคานี้ไม่ลดแล้วนะครับ ผมว่าผมขายถูกละจัดไฟแนนซ์บวกเพิ่ม20,000 99,000จัดไฟแนนซ์บวกเพิ่ม20,000นะครับ นี่นะครับ Nissan Almera ปี 2012 นะครับ ถือว่าสวย รถถือว่าสวยนะครับ ใช้ได้เลย นะฮะ นี่นะครับ แล้วเป็นกระจกไฟฟ้านะครับเกียร์ออโต้นะครับพวงมาลัย multi นะครับ multifunction เนาะ ตัวนี้นะครับ นี่เนาะตัวรองท็อป ไม่ใช่ push start นะครับ เป็นกุญแจธรรมดา นี่นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดู กุญแจรีโมท นี่นะ เลขไมล์197,000กิโลนะครับ นั่นนะครับ นี่นะครับ197,000กิโลตามคอนเซ็ปต์นะครับ มา1 ล้านขาย1 ล้านนะครับ ไม่ก่อ เครื่องถือว่าได้เดิมนะครับ อันนี้ฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับเพจเดิมนะครับคานหน้าเดิมสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับ ทุกอย่างโอเคหมดนะครับ นี่นะครับถือว่าโอเคนะครับนี่ ไม่มีไอนะครับถือว่าโอเคนะครับ แล้วคันนี้ถือว่าโอเคใช้ได้เลย เครื่องเดินเรียบนะครับเรียบกิ๊บนะ โอเค รถคันหนึ่งที่เราจะดูมันก็ดูประมาณแค่นี้แหละครับเพื่อนๆ พูดถึงว่านะ ได้เป็นแม็กขอบ15นะครับ แม็กแท้โรงงานนะครับ จะให้ดู ดูก็ได้ อาร์คเม็ดอาร์คอยู่ครบนะไม่คว่ำแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์การันตี นะครับ นี่นะครับ ถือว่าโอเค ใช้ได้เลยนะครับ ในราคานี้นะครับ 99,000 บาทนะครับเพื่อนๆราคานี้ไม่แพงนะครับ ไม่แพงเลยไม่ผูกไม่ดามนะครับรถ ภาษี66นะครับเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับคันนี้เล่มพร้อมโอนเป็นเล่มบุคคลนะครับพร้อมโอน ในราคา 99,000 บาทนะครับ ผมว่าผมขายถูกนะไม่แพงหรอก คันนี้ไม่แพงด้วยสภาพด้วยอะไรแล้วทีแรกกะว่าจะขาย190,000ไม่เอาเลยขาย 99,000 พอ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับใครหาใช้อยู่ เครื่องเล็กๆเครื่อง 1.2 นะครับ เครื่องเล็กๆประหยัดน้ำมันเนาะ body ใหญ่ดีนะครับ เก็บสัมภาระได้เยอะนะ 99,000 บาทเนาะใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะ ที่เบอร์ 0875810863 นะผมเป้นะครับบ้านใหม่รถมือสองยินดีให้บริการ เต็นท์รถอยู่ที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเน้นย้ำอีกทีนะครับอยู่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับในราคา 99,000 บาท Nissan Almera ปี 2012 นะครับไม่แพงนะเกียร์ออโต้นะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ